เหรียญ10 บาทพศ 2541 ค่ะ ราคาปรับลงค่ะ รับซื้อเหรียญละ 30 ถึง 50 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทหมุนเวียนรับ 2 พศนี้เท่านั้นค่ะ 2540 และ 2546 ค่ะ เหรียญ 2546 รับซื้อเหรียญละ 200 บาท 20 บาทที่ระลึก 3 รอบพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 400 บาท เหรียญ5 บาทนะคะ รับซื้อเพียง 2 พศนี้เท่านั้นค่ะ 2540 และ 2546 ค่ะ เหรียญพศ 2540 รับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 3,000 บาท
รับสตางค์ทอนมาก่อนใช้ไปดูพศก่อนค่ะ 2531 ส่งขายได้เลยค่ะ 500 ถึง 1,000 บาท
10 บาท 31 ค่ะเหรียญหายากตัวติดผลิตน้อยค่ะรับซื้อเหรียญละ 500 ถึง 1,000 บาท เหรียญ10 สตางค์พศ 2500 ทองแดงนะคะ เหรียญทองแดงหางยาวรับซื้อ 100 ถึง 500 บาท เหรียญ5 บาทครุฑเฉียงเป็นเหรียญในตำนานที่มีอยู่จริงค่ะ คือครุฑเฉียงปี 2524 นะคะ เป็นเหรียญที่มีตำนานและในตำนานที่มีอยู่จริงค่ะ รับซื้อกันราคาหลายหมื่นบาทนะคะ ลองหาดูค่ะเผื่อท่านใดเจอนะคะ 10 บาทพศ 2493 รับซื้อทุกร้านค่ะ ขายร้านไหนก็ได้ร้านไม่ได้รับซื้อ 500 ถึง 1,000 บาทคำถามจาก FC ถามยอดฮิตเลยนะคะคำถามที่ถามมาเยอะที่สุด รับซื้อไหมราคาเท่าไหร่เหรียญกาญจนาปี 2539 หรือช้างชนช้างค่ะ เหรียญนี้ไม่รับซื้อ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพศ 2500 เป็นเหรียญเลิกใช้ไปนานแล้วเริ่มหายากแล้วค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ 1 บาทตราแผ่นดิน 2505 รับซื้อเหรียญละ 3 บาท ท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ 1 บาทครุฑพศ 2517 ครุฑ17 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เสด็จนิวัตรพระนครเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 1 บาทที่ระลึกพระชนมายุ 3 รอบ รับซื้อเหรียญละ 10 บาท เหรียญที่ระลึกโปรยข้าวค่ะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ 2 ของเหรียญ1 บาทค่ะจำนวนผลิต 2 ล้านเหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท 1 บาท WHO เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่ 1 ของเหรียญ1 บาทค่ะ 1 ล้านเหรียญเท่านั้นรับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญต่างประเทศที่เป็นตระกูลยูโรนะคะ รับซื้อค่ะเหรียญ2 ยูโร 40 บาท 5 บาทครุฑเฉียงพศ 2522 และ 2520 ค่ะรับซื้อเหรียญละ 8 บาท 5 บาทครุฑเฉียงพศ 2522 ค่ะรับซื้อเหรียญละ 8 บาทค่ะ 20 ก็ 8 บาท 5 บาทครุฑตรงพศ 2525 ดูที่พศผลิตค่ะ 2525 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อ 30 บาท ไม่แท้ให้ 10 บาทค่ะ ขอแท้นะคะ 30 บาท 10 บาท2สีที่ระลึกรับซื้อเหรียญครุฑเหรียญเดียวเท่านั้นนะคะเหรียญละ 50 บาท เหรียญ1 บาทเรือหงส์พศ 2520 จำนวนผลิต 506,460,000 เหรียญค่ะ ยังไม่เป็นที่นิยมนะคะ ควรเก็บไว้ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งขายเพราะตอนนี้ร้านป้านาถก็ไม่รับซื้อค่ะ เหรียญ1 บาทหลังวัดพศ 2525 จำนวนผลิต 257,345,000 เหรียญจำนวนผลิตเยอะค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นที่นิยมยังขายต่อไม่ได้ป้านาถหยุดรับซื้อนะคะ 1 บาทหลังวัดไม่รับซื้อ